ช่วง Stock Focus สนับสนุนโดย GMBIZ ครบทุกแง่มุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือน ในทุกที่ที่มีธุรกิจ ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นและอุณหภูมิให้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา
เข้าสู่ช่วง Stock Focus แล้วค่ะ พบอาจารย์สิปกรณ์ขาวสะอาดนะคะสวัสดีค่ะพี่หนุ่ยค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องจอยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่ถึง1,000 จุดสักที
ไม่ถึงโอ้โหขึ้นไปจนเจียนนะแต่สุดท้ายก็อ่อนตัวลดลงนะเพราะว่าโดนกระแสนะในแง่ของค่าเงิน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะแล้วก็มาตรการของภาครัฐนะฮะที่เขาเล็งกันว่าจะทำอะไรให้ค่าเงินนั้น
ค่ะ อืม
ดูอ่อนตัวลงบ้างนะเพราะว่าแข็งเกินจัดนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะฮะทางด้าน
ค่ะ
UOB เนี่ยเขาก็ออกมาคาดการณ์นะว่าทิศทางของการลงทุนในตลาดทุนบ้านเราเนี่ยก็บอกว่าจากนี้ต่อไปก็ยังดูสดใสอยู่นะ
อืมยังไปได้
เพราะว่ายังไปได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผลประกอบการของบรรดาบริษัทจดทะเบียนนะโดยเฉพาะภาคสถาบันการเงินเนี่ยมันโตค่อนข้างที่จะมาก
อื
นะรวมถึงในเรื่องการส่งออกน้องจอย
ม ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์ ออกมาพูดว่าเรื่องของการส่งออกเนี่ยในเดือนกันยาเนี่ยโอ้โหโตขึ้นมากโตขึ้นเป็นประวัติการเลย
ค่ะ
นะแล้วก็เม็ดเงินนั้นไหลเข้าประเทศนั้นค่อนข้างที่จะมากจากการค้าการขาย
สร้างประวัติศาสตร์ได้แล้วเมื่อเดือนกันยายน
โอ้
เพราะว่ามูลค่าการซื้อการส่งออกมันไม่เคยสูงขนาดนี้มาก่อน
ใช่ ใช่หมื่นจำไม่ผิดหมื่นกว่าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะ
ค่ะ เราไม่พูดถึงว่าใครขาดทุนกำไรอัตราแลกเปลี่ยน แต่เราพูดถึงว่าผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนมันดูดี
ดูดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเชื่อว่าถึงแม้ต่างชาติช่วงนี้จะขายค่อนข้างจะสุทธินะคะพี่หนุ่ยแต่ยังจะมีเม็ดเงินมาลงทุนใช่ไหมคะ
อืม อืม ครับผม ถูกต้องถูกต้องแล้วก็
ค่ะ
ทางด้านนักวิเคราะห์เนี่ยหลายค่ายบอกว่าผลตอบแทนของในตลาดทุนบ้านเราเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยยิวค่อนข้างสูง
ค่ะ อื
นะติดอันดับหนึ่งในหลายๆประเทศนะ
ม ค่ะ
ที่ให้ผลตอบแทนคืนกลับนะค่อนข้างที่จะดูดีจนนักวิเคราะห์หลายค่ายบอกว่าตอนนี้มองข้ามช็อตแล้วเขามองไปถึงปีหน้าปีหน้าเขาบอกว่าดัชนีตลาดทุนบ้านเราเนี่ยน่าจะไปเยือนได้ถึง
ค่ะ อืม
1,200 จุด
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ลุ้นกันโอ้โหเรียกว่าหืดขึ้นคอเหมือนกันนะน้องจอยนะฮะ
<laughs> หืดขึ้นคอ
ว่าเอ๊ะดัชนีจะถึง 1,000 จุดหรือเปล่านะฮะแต่ก็หวังว่าน่าจะขึ้นได้
ค่ะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็
อืม
ลุ้นกันทุกวันดูแนวรับแนวต้านเมื่อไหร่จะถึง1,000
ลุ้นกันทุกวัน
จุด แต่ว่าคนที่ยังมีหุ้นอยู่ในพอร์ตก็ดีหรือว่าคนที่อยากจะเก็บสะสมหุ้นในพอร์ตก็ดีพี่หนุ่ยแนะนำยังไงคะ
<laughs> ครับ อืม อืม คนที่มีหุ้นเนี่ยควรจะมองนะฮะว่าหุ้นในพอร์ตของตัวเองเนี่ยเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดีแข็งแกร่งหรือไม่นะฮะเพราะว่าในตลาดทุนบ้านเราเนี่ยมันมีหุ้นที่ขาเข้ากันไป
ค่ะ
นะทั้งหุ้นพื้นฐานดีหุ้นเก็งกำไรนะแต่คงจะต้องเก็บหุ้นที่มีพื้นฐานดีในแง่ของผลประกอบการดีและมีปันผลแจกจ่ายในเกณฑ์ที่ดีด้วยเพราะว่าเม็ดเงินใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะโดยเฉพาะเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยนะเขาก็คงจะต้องเล็งไปถึงหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ดีจริงๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะในช่วงเวลานี้เนี่ยทางด้านรัฐบาลจับมือกับทางด้านตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
บวกกับจับมือกับทางด้านโบรกเกอร์ผสมผสานกับทางด้านบริษัทจดทะเบียนไปโรดโชว์ที่กรุงลอนดอน
อืม
ก็จะพานักลงทุนต่างชาติเนี่ยเชื่อว่าจะกลับเข้ามาลงทุนในบ้านและเมืองเราอีกค่อนข้างที่จะมาก
ค่ะ เพราะพอพูดแล้วก็จะได้ผลในเชิงจิตวิทยาเขาก็จะมีความเชื่อมั่นเพราะเห็นผนึกกำลังกันโอ้โหแน่นหนาขนาดนี้นะคะก็น่าที่จะต้องได้ลูกค้า
ถูกต้อง อ่า ฮะ ครับ
ก็คือนักลงทุนต่างชาติจากลอนดอนนั่นแหละแล้วคงมีชาติอื่นๆด้วยที่เป็นผลพวงมาตามมาด้วย
ครับ อ่าฮะ ใช่ อ่าฮะเพราะคุณกรณ์เนี่ยเพื่อนฝูงเยอะ
โอ้นักเรียนอังกฤษเก่าใช่ไหมคะเช่นเดียวกับท่านนายกรัฐมนตรีเขาเคยบอกว่า
<laughs> ที่ลอนดอน นักเรียนอังกฤษเก่านะฮะ ใช่เพราะฉะนั้นก็ไปพาเพื่อนฝูงมาลงทุนในบ้านในเมืองเราแล้ว
มี connection มากมาย
อืมอืม
นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามค่ะเรื่องของการลงทุนก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะวันนี้ดร.สุภกรสุนทรกิจค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
รองกรรมการผู้จัดการสายบริหารหลักทรัพย์นะคะของทาง
อืม
MFC ก็จะมาให้คำแนะนำกับเราในช่วง MFC Money Guru ถึงเรื่องของการลงทุนให้เข้ากับจังหวะเศรษฐกิจค่ะพี่หนุ่ย
ครับ อืม อืมนั่นน่ะสิเพราะว่าผลตอบแทนที่คืนกลับเนี่ยเราต้องพยายามตักตวงให้ได้มากที่สุดนะเรียกว่ากองทุนนั้นเขาเป็นมืออาชีพจริง
ค่ะ เพราะว่าแต่ละจังหวะนี่มันมีหลายจังหวะคือ
ๆอืม อืม
มี4จังหวะเนี่ยดร.สุภกรบอก
อืม ครับผม
นะคะแล้วก็จะลงทุนยังไงให้มันเข้ากับจังหวะต่างๆเหล่านั้นเพราะมันมีตั้งแต่ช่วงตกต่ำฟื้นตัวรุ่งเรืองแล้วก็จะต้องกลับมาถดถอย
อืม อืมอืม อืมอืม ก็สุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องของวัฏจักรของการขับเคลื่อนนะฮะของวงจรของเขานะแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในฐานะที่เป็นผู้บริหารกองทุนนะที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ กองทุนขนาดใหญ่ด้วย
นะเขามีความคิดความเห็นอย่างไร
ค่ะ กองทุนนี้เนี่ยกระทรวงการคลังถือหุ้นด้วย
นะตรงนี้น่าสนใจ <laughs> กองทุนรวม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราไปดูเลยค่ะว่าเรื่องของการลงทุนให้เข้ากับจังหวะเศรษฐกิจเนี่ยทำยังไงดีค่ะ
อืม อืม ครับ